อืม
หนีห่าวหนีห่าวหนีห่าวจุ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  <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้กำลังอยู่ในช่องของ FollowBii และนี่เป็น vlog ของ FollowBii นะคะ เราจะไปทำการแก้ปีชงที่วัดเล่งเนยี่สองกัน ซึ่งก็คืออยู่ที่บางบัวทองนะจ๊ะ และนี่ก็คือวัดเล่งเนยี่นะจ๊ะ จะบอกว่าสถานที่สวยงามมีความจีนๆน่ารักมากมีโคมไฟแดงๆนะคะ คนสวยอย่างดิฉันจะเลือกอะไรก่อนสิ่งแรกก็คือไปถ่ายรูปจ้า และจะบอกว่าที่เนี่ยคนเยอะมากในช่วงเทศกาลแก้ปีชงช่วงเดือนกุมภานี้จะบอกว่าคนเยอะมากยังไง social distance ระวังตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ และสำหรับการแก้ปีชงนะคะสำหรับปีนี้ก็คือมีปีขานมะเสงวอกกุล และดิฉันอยู่ปีวอกจ้ะซึ่งชงร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าไม่แก้ไม่ได้แล้ว ถึงแม้จะจีนกีก็ตามป้าคะป้าคะหนูขอแก้ปีชงหน่อยค่ะสำหรับราคาในการแก้ปีชงนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท และถ้าเกิดเราอยากเสริมสิริมงคลก็อีกหนึ่งร้อยบาท นั่นก็คือรวมแล้วสนนราคาสองร้อยบาทถ้วนจ้า และนี่ก็คือใบที่จะได้นะคะ คือใบแก้ปีชงก็จะเขียนชื่อนามสกุลอ่าวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาที่เกิด ถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าเวลาที่เกิดคือเวลาอะไรเราก็ใส่คำว่าดีเข้าไป และอีกใบหนึ่งก็คือเป็นใบเสริมสิริมงคลนะคะ ก็เขียนชื่อเอา หรือถ้าเกิดไม่แน่ใจหรือไม่เข้าใจอะไรก็สามารถดูได้ที่ป้ายจะมีอ่าใบแนะนำอยู่ชี้แจงอยู่นะจ๊ะ ในส่วนของอ่าอายุนะคะ ถ้าเกิดเราไม่รู้ก็คือให้อ่าดูในใบมันจะเขียนรู้สึกว่าจีนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปี อย่างเช่นเราอายุสิบเก้าอย่างเงี้ยเราก็ใส่เพิ่มอีกหนึ่งก็เป็น yes นั่นเอง โอเค หลังจากที่เราเขียนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการขึ้นไปชั้นสองนะคะ เพื่อไปไหว้แก้ปีชงแล้วก็อ่าเสริมสิริมงคลกันจ้ะ จะบอกว่าบรรยากาศดีร่มเย็นมากเลยอ้อจะบอกว่าเมื่อกี้เห็นตู้ไหมตู้เขียวแดง ถ้าเกิดคุณไม่ได้พกเงินมาก็สามารถไปกดได้ที่ตู้นั้นนะจ๊ะ อันนี้เราก็กำลังเดินขึ้นไปชั้นสองนะจ๊ะ จะบอกว่า โอ้โห ไม่ธรรมดา ผู้คนเขาเยอะจริงๆ ดิฉันนี่เดินไปกะว่าอ่านหารกูได้ขึ้นไปเลยชั้นสอง ถึงแน่ๆ ปรากฏว่าอะไรจ๊ะ จอดอยู่ที่หน้าบันไดค่ะ เพราะว่าคนเยอะมาก ยาวเป็นงู เป็นงูอะไรที่ยาวขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อการแก้ปีชงของจีนเก๊อย่างดิฉัน ดิฉันสู้ตายค่ะ บอกเลย เพื่อให้ได้ความปังปุริเย่ในปี สองห้าหกห้า นี้นะจ๊ะ และหลังจากที่เราทำการไหว้เรียบร้อยแล้ว ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ถ่าย เนื่องจากว่าคนเยอะมากมีคิว เพราะฉะนั้นเราก็เลยถ่ายได้ประมาณนี้นะจ๊ะ หลังจากที่เราจุดอ่าปักธูปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำบุญเรียบร้อย แล้วก็ต้องมีความทำทานซะหน่อย อย่างดิฉันเป็นสาวโซเชียลก็ต้องมีการแบบว่าอืมทำบุญผ่าน คิว อาร์ Code แบบเทคโนโลยีแบบทำบุญแบบดิจิทัลดิจิทัลดิจิทัลนั่นเอง อันนี้เราก็จะทำการส่อง คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็เข้าแอปโอนเงินนะจ๊ะ นี่ นอกจากว่าเราจะแก้ชงทำบุญเราก็ต้องทำทานนะเนาะเป็นคนสวยเพื่ออนาคตที่จะรวยมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความทำบุญให้ครบสักหน่อยโอเคก็นี่นะจ๊ะเป็นที่เรียบร้อยหวังว่าจะสวยรวยปังแล้วก็ช่องเราจะเติบโตยิ่งยืนนานมีคนคันรักคนชอบเยอะๆนะจ๊ะหลังจากที่เราทำทานเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการเดินไปไหว้อ่าสามพระท่านที่องค์ใหญ่ที่สุดนะที่แห่งนี้แล้วนะอ้ออ้ออ้อที่สำคัญนี่เลยเห็นถุงน้ำเงินกันไหมถุงน้ำเงินเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเขาแจกฟรีหรืออะไรเป็นการอาถุงในการใส่รองเท้าเนื่องจากว่าผู้ใดที่รองเท้าแพงนะคะก็จะต้องมีถุงในการใส่ซึ่งแน่นอนดิฉันไม่มีถุงเพราะอะไรคะใส่อีแตะมาจ้า <laughs> โอเคหลังจากนี้ก็คือเป็นการไหว้พระขอพรจะบอกว่ามีเสียงเพลงได้ยินไหมคะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเสียงแห่งความโชคดีซึ่งดิฉันไม่เข้าใจความหมายอะไรเลยแต่เอาเป็นว่าเป็นไทยพุทธเนาะก็รับบุญกันไปจ้าก็ดิฉันก็ยกมือไหว้สาธุแล้วก็รวยๆปังๆเฮงๆปุริเย่นะจ๊ะ FollowBii ของฉันขอให้มีคนรักคนชอบคุณดีๆจุ๊บจุ๊บพ่วงอันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะจ๊ะหลังจากที่แก้ปีชงแล้วก็ทำบุญเสริมสิริมงคลแล้วก็ทำทานแล้วต่อไปก็ถึงสถานีแก๊งอมวยพวกฉันหมวยเล็กหมวยใหญ่ไปกินข้าวกันจ้าหิวมากแล้วไม่ไหวจะบอกว่าในปีอ่าในช่วงเดือนกุมภานี้บอกเลยว่าขี้คนขี้เลนก็เยอะนะเนื่องจากว่าฝนมันตกอะเนาะก็ระวังกันด้วยเนื่องจากว่าเขายังทำถนนไม่เสร็จก็ระวังกันด้วยก็อย่างที่บอกอีฉันก็ใส่รองเท้าแตะมา <laughs> โอ้โหบอกเลยว่าอ๋อแต่พี่ๆเขาก็ดูแลดีนะคะมีคนจัดสถานที่จราจรให้เรียบร้อยดีมากเลยเว้นอย่างเดียว <laughs> ขี้เลนเยอะจริงๆเห็นไหมตามล้อเนี่ยโอ้โหสุดๆโอเคต่อไปเราจะไปสถานีร้านอาหารกันเลยนะคะไปแบบกัน fast fast แบบดิจิทัลดิจิทัลอ๋อเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ไปไป fast ครับ บอกเลยว่ามันเร็วมากจริงๆคือร้านอาหารไม่ไกลมากนะเธอแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อรู้สึกว่าจะเดินทางประมาณห้านาทีสิบนาทีประมาณนี้เลยคือมันไวมากจริงๆเนี่ยอ่ะปุ๊บอ่ะถึงแล้วงงมากซึ่งร้านก็คือเห็นร้านไหมคะเห็นชื่อร้านไหมคะส้มตำครกเงินนั่นเองจะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่เราต้องมากินประจำเลยหลังจากที่เรามีการไปไหว้ที่วัดเล่งเนยี่แล้วนะเราก็จะมาร้านนี้กันตลอดเลยซึ่งร้านนี้บอกเลยว่ารสชาติเด็ดแทบจะทุกอย่างเลยและร้านที่สำคัญมีคนละครึ่งจ้ะบอกเลยใครไม่ใช้ไม่รู้แต่ดิฉันต้องใช้เพราะว่าเขาให้สิทธิ์มาแล้วถ้าไม่ใช้เสียสิทธิ์จ้าโอ้บอกเลยว่า น่ากินทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องปลาดุกน้องไก่หรือน้องคอหมูย่าง ร้านนี้คอหมูย่างเด็ดมากจริงๆ โดยเฉพาะน้ำจิ้มแจ่วมะขามสาม signature ที่ดิฉันชอบมากนั่นคือตำปูร้ายำคอหมูย่าง และคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วมะขาม เด็ดจริงๆ ดิฉันชอบ และที่สำคัญ signature ที่ฉันไม่สั่งไม่ได้ นั่นก็คือราดหน้าส้มตำไทย ใช่ปะเอาส้มตำราดหน้าอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ แบบไม่รู้จะพูดยังไง คือไม่มา ถ้าเกิดมาทีไรก็ต้องสั่ง เพราะว่าจะบอกว่าเส้นใหญ่เขาอะเอาไปชุบแป้งทอดอะเธอ แล้วก็กินกับตำไทยคือมันดีมากจริงๆ และสุดท้ายนี้ดิฉันขออนุญาตไปกินก่อนไม่ไหวแล้วหิวฟูดๆ ยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันจนจบคลิปนะคะ ไปละ บาย บาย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 